กรีดแตกมาฟังจากปากแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ เฉลยสถานะหัวใจไม่โสด ดีเจต้นหอม ใส่เสื้อส้มต้อนรับมารายการ สำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ เป็นบุคคลสาธารณะที่แฟนคลับต่างจับตามอง ไม่ว่าจะทำอะไรจะมีข่าวกับใคร เพราะตั้งแต่กลับมาเป็นโสดก็ฮอตมาก ที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษกับทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และกระแสนั้นมาแรงจริงๆ เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆล่าสุดแอฟ ทักษอร ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการหอมปากหอมคอ ที่มีต้นหอม ศกุนตลา เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยช่วงหนึ่งในรายการทางด้าน ต้นหอม ศกุนตลา ผู้ชายแบบไหนที่แพ้ทาง แอฟ ทักษอร ได้ตอบว่าไม่เคยมีสเปคเลย รู้สึกว่าเจอแล้วใช่ก็ใช่ แพ้ทางผู้ชายแบบสุภาพบุรุษ โรแมนติกได้ก็ดีหรือทำไม่ได้ก็ไม่เป็น แต่อย่างน้อยต้องเป็นคนดี ซื่อสัตย์ ให้เกียรติ ส่วนเรื่องอายุไม่ได้กำหนด การคุยกับคน ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ต้องได้อะไรสักอย่าง ไม่ได้ความสุขก็ความสบายใจ นอกจากนี้ดีเจต้นหอมยังเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ถามแอฟ ทักษอร ว่ามีคนคุยหรือยัง ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอร เฉลยสถานะหัวใจโสดไม่โสด ดีเจต้นหอม ใส่เสื้อส้มต้อนรับแอฟ ทักษอร ตอบตรงๆว่ามีคุยคุยค่ะ จริงๆตลอดเวลาไม่เคยปิดกั้นอะไรเลย อยู่แล้ว แต่มันแปลกมากเลย วันก่อนเพิ่งพูดกับเพื่อนสนิทว่า เฮ้ยแปลกนะ อยู่ๆเราก็รู้สึกเรามีทั้งเพื่อนและคนคุยรวมกันเยอะกว่าตอนเด็กๆเยอะมากๆทำไมไม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆพระเจ้าแกล้งกันทำไมไม่อยู่ตอนนี้ตอน20กว่า ไม่ใช่ตอน40แต่พอเรากลับมาดูตัวเอง เลยย้อนรู้สึกว่า หรือว่าจริงๆเป็นที่ energy ของเราเอง เมื่อก่อนเราอาจไม่ได้เปิดโอกาส ด้วยอะไรก็ไม่รู้ เป็น energy ที่คนมาอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้กล้าคุย ส่วนใครอยากฟังสัมภาษณ์แบบเต็มๆไปฟังได้ที่โทนวอนชาแนลดี